สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นตามความเชื่อในหลายท้องถิ่นของไทย นางกวักคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนบูชาเพื่อเรียกโชคราบเรียกลูกค้าเรียกเงินทองและเสริมความรุ่งเรืองในกิจการค้าขายภาพรักของนางกวักมักเป็นหญิงสาวสวมชุดไทยอย่างงดงามนั่งในท่าคุกเข่าเรียบร้อย มือซ้ายวางอยู่ต่ำกว่ามือขวาบางครั้งอยู่บนตักบางแห่งอาจมีถุงเงินถุงทองวางอยู่ด้วยแต่สิ่งที่เห็นตรงกันทุกแห่งคือมือขวาที่ยกขึ้นกวักคายเชื้อเชิญทั้งผู้คนทั้งโชคราบให้เข้ามาไม่ขาดสายในปัจจุบันบางท้องถิ่นนิยมสร้างนางกวักให้มีรูปลักษณ์อ้วนกลมน่ารักแฝงสเสน่ห์แบบไทยๆที่เข้าถึงง่ายแต่ก็ยังคงพลังศรัทธาไม่เปลี่ยนแปลงนางกวักในบางตำราคือ บุตรีของปู่เจ้าเขาเขียวมีนามปรากฏในองค์การไหว้ครูช่างว่านางนินบรรพตเทพสุดาซึ่งแปลว่าลูกสาวของเทพผู้เป็นใหญ่แห่งภูเขาเขียวในคาถาบูชานั้นกล่าวไว้ชัดเจนว่านางมีหน้าที่กวักเอาสัพย์สินโชคลาภและสิริมงคลมาสู่ผู้บูชาและทุกผู้ที่อยู่รอบข้างด้วยความเมตตาขอบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีอยู่เพียงเท่าที่คุณเห็น สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยครับในคืนเล่าผีกับผมทวัชชัยธีรบัญชาสกุลหรือแมนนะครับและผมก็ได้อยู่กับแขกรับเชิญสำหรับค่ำคืนนี้คือคุณชัยพรนะฮะเจริญวัฒนะมงคลซึ่งจะมาแชร์ประสบการณ์ในสิ่งที่รับที่ท่านได้เจอก็คือตั้งชื่อเรื่องว่าผีขี้เล่นใช่ไหมครับใช่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม เรื่องผีขี้เล่นนี่เป็นยังไงมาอย่างไงครับก็ะจะเล่าถึงตอนที่สมัยเรียนหนังสือะนะเรียนก็พอเราเรียนหนังสือก็ตอน,นเย็นๆจะกลับบ้านทุกวนันเราก็เรียนกลับทุกวนันทุกวันก็ประมาณ6โมงทุ่มหนึ่งนะทุกวันก็ไม่มีอะไรตอนนั้นอายุน่าจะประมาณเกือบเกือบ20และวเกือบเกือบ20อะไรผมนึกว่าเด็กๆยังไม่เด็กดังนะั้นเรียนก็20ยังไม่เป็นทหารครับ พอกับมาก่อนเรียนอยู่ทุงเสาหลีก็กลับบ้านก็รถติดมากอะไรมากก็ประมาณสองทุ่มทุ่มสองทุ่มอ่มนะพอมาลงลงสพนเทพลงแถวสพนเทพถ้าถ้าไม่ดึกเราก็จะเข้าซอยใหญ่บ้านมีสองซอยซอยเล็กกับซอยใหญ่ซอยเล็กก็ประมาณเมตรกว่ายาวประมาณร้อยเมตรอ่นะซอยเล็กก็มีต้นไทรมีอะไรก็ไม่อยากเข้าเพราะว่า มันมืดมีไฟแค่ดวงสองดวงเองแต่ซอยใหญ่คนขายของกันเยอะแยะเราก็สามมรถจะเข้าซอยนั้นประจําัำมีอยู่วันหนึ่งเลิกดึกพอเลิกดึกปุ๊บรถมันเลยไปโอ้โหถึงสะพานเทพเลยเราก็ต้องเอาแล้วงานไม่เข้าแล้ว้าเข้าซอยเล็กอีกแล้วะแล้วก็นึกแต่จริงก็ไม่อยากเข้านะมันวันๆคือมันมีต้นไทรมีหญ้ามีอะไรที่มันน่ากลัว นะพอเราก็เข้าไปสุบเราก็ไม่เคยอยากเข้าพอเข้าปุ๊บต้องวิ่งเข้าบ้านเลยวันมีวันหนึ่งพอเลิกเรียนประมาณสามทุ่มรถกันเลยไปถึงที่พังงเทพก็เดินเอาอีกแล้วซอยนี้มืดเอาลองเข้าดูไม่เป็นไรก็ลองเข้าก็ทําใจปกติไม่มีอะไรแล้วพอเดินเข้าซอยปุ๊บเดินไปเดินไปฝั่งซ้ายเป็นปูนยาวตลอด สูงเลยหัวอีกันยาวประมาณร้อยเมตรมีเป็นบ้านคนคฟังฝ้าอ่าเป็นสังสีผูผู่อ่ะตีตีต,ต,ต,ตีตีียาวประมาณร้อยเมตรแล้วข้างหลังสังสีก็เป็นเป็นต้นไทรแล้วก็มีหญ้าคุมตลอดนะมืดเราก็คิดว่าไม่มีอะไรเข้าไปเถอะเดินเราก็เดินเดินเดินพอเดินไปประมาณไม่ถึงสิบเก้าพอเดิน มันมีเหม,ม,มือนคนลูดสารสีลูดมือลูดลูดสารสีปึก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 เอ้ยข่ยล้อเลนแบาวะข้างในลูดจากข้างในลูดจากข้างในมันต้องมีคนแกล้งแน่เลยนึกในใจนะเดี๋ยวก่อนเถอะพอเดินไปอีกมันโลดอีกตึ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 กึกเอ้ยใครวะมันแกล้งหรือว่า หลังข้างๆเนี่ยมันก็ไม่น่ามีคนเข้าเลยเพราะว่ามันเป็นญ่า<ะ>แล้วอีกเลยไปนหน่อยก็เป็นต้นทรายต้นใหญ่ๆไม่ใครจะเข้าไปแกล้งได้ไงยังนึกอยู่นะตอนนั้นยังใจดสีสู้เสืออยู่พอเดินไปอีกลู่ดีกลูดไปเรื่อยบอกอ้าถ้าลู่ครั้งที่สี่นี่นะไม่ต้องพูดแล้ววิง่งเดินไปอีกมันลู่ดิกโอ้โหครั้งนั้น วิ่งเข้าบ้านเลยไม่ต้องพูดแล้ววิ่งเข้าถึงบ้าน <S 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 แม่ถามว่าเป็นไรอ่ะแม่ไม่รู้ใครมันมันแกล้งอ่ะมันเอามืออลูดสังสีปกัปกปกัปกปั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 กพอหยุดมันหยุดพอเดินมันลูดต่อสามครั้งเรายังคิดว่าใครเป็นคนแก้งใครที่จะอยู่หลังสังกสีได้ใครที่จะกล้าใช่ไหมเพราะมันมืดไม่ใครแกล้งหรอกเราในเรื่องผีนี่เราก็ไม่ค่อยเชื่อนะแต่ด้วยเรื่องว่า ครจะมาแกล้งนึกใน,ในใจว่าใครจะแกล้งเรากลับบ้านดึกๆแล้วมีคนรูดตามสีตามพอเดินไปมารูดพอหยุดมันรูดมันหยุดพอเดินมารูดตึกๆมันเป็นไปได้เหรอน,นึก,กว่ามันต้องมีคนแกล้งเป็นไปได้ยากมากใช่อพอครั้งที่สามมันยังรูดอีกเราถึงบอกว่าเฮ้ยไม่จริงแล้วมั้งอย่างนึกนะออืแมอถ้่เชื่อเป็นคนที่ไม่ไมคค่ค่อยกลัวนะออืแต่ พอเห็นขั้งที่สามที่สี่นี่ก็ไม่เมาแล้วปอดแล้ววิ่งแล้วพอวิ่งไปถึงบ้านแม่ก็ถามว่าเป็นไรอ่ะแม่ไม่รู้ใครมันลูดสังกีอ่ะพอพอเดินมันลูดพอหยุดมันก็หยุดตามแม่ก็เลยเล่าว่าอ๋อข้างข้างหลังเนี่ยข้างเนี่ยมันเป็นต้นไทสสมัยสงครามโลกครั้งที่สองสงครามโลกที่สองโอ้โหตั้งสมัยแม่เราสงครามญี่ปุ่นที่มาทิ้งระเบิดอะ ขามาทิ้งระเบิดตรงแถวต้นไทรคนพวกแขกพวกอะไรตายกันเป็นเบือเลยแล้วก็ฝังอยู่แถวนั้นอ่ะ <ต Learn suspicious noise> บอกเรอโอ้ถแบบ้ามันดุขนาดนั้นน่ะเพราะไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนะแต่ได้สัมผัสเดินปุ๊บลูดเดินปุ๊บใครจะมาแกล้งเรา <S <S ใช่ไหมสามทุ่มสี่ทุ่มไม่มีทางหรอกเรายังนึกตัวเองว่าเอ้ยใครแกล้งใครมันลูดได้ยังไงตึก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 หยุดพอเดินไปตึกตึกตึกหยุดเออแปลกไหมล่ะเรายังนึกนะ แม่ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยสงครามโลกที่สองแม่ก็สมัยยังเป็นาสาวๆอยูอ่พอเจอระเบิดหรือแขกงพวกนี้ฝังหมดเลยฝังตามต้นไทรข้างๆหมดเลยตายก็เป็นเบือเลยอะ่ะห,หลังสันกระหลังสังกระแสนะเป็นเป็นยานไทรเป็นเป็นต้นไทรต้นไทรต้นอย่างนี้ใหญ่หญๆเลยอ่ะโอ้ยหลายๆต้นต้นเดียวต้นใหญ่มาก ต้องใหญ่แล้วก็ก็คือเป็นเป็นเหมือนที่ที่ป่าที่รกเป็นป่าใช่ถูกต้องนั่นแหละแปลกเรายังที่หลังไม่กล้าเข้าเลยสังกะสีนี่มันผุผ<ะ>ใช่มันมีสังกะสีแล้วตอกตอกตอกอ,ตอันไหนเขแหวงบ้างว่าว่าแหว,วงบ้างน่ากลัวไหมล่ะเสียวว่าตายเดินที่หลังไม่กล้าเข้าเลยอืเป็นคนที่ไม่ไม่ไม,ไม่ไม่กลัวแต่ว่าได้สัมผัสนี่ไม่กล้าความมืดความมืดตรงนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงคนทั่วๆไปถ้าคิดจะแกล่ะ มันก็น่าจะมีจังหวะที่เหลื่อมล้ำหลายหลายจุดเนอะหมายความว่าคนโดยปกติคือถ้าถคาคิดจะทำอย่างนั้นอ่ะใช่มันก็จะไม่กลัวเหรอพวกูเงี้ยวเขียวเขาใช่นั่นน่ะเัื่องนึกอยู่ว่านี่ก็หนึ่งละมันอยู่ข้างฝั่งแล้วก็เป็นป่าเนี่ยจะมาไม่กลัวเหรอแล้จจังหวะที่พี่เดินเขาก็ลู่ตามก็ต้องดูช่องถ้าสมมติว่าปกติผูกก็ต้องดูดูช่อง ผุมั่งเต็มมั่งนะฮะแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเราเราเดินแล้วช่งงวงจะหยุดยยตรงไหนมันหยุดตรงไหนมันหยุดมือมันหยุดตามได้ไงลูดปับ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 <อ>เฮ้ยลองหยุดดูมันหยุดตามเออแปลกไหมเรายังคิดว่าเฮ้ยมันต้องแกล้งมันต้องแกล้งแน่ๆเลยพอเดินไปอีกมันลูดอีกระยะร้อยเมตรเนี่ยเดินมาถึงเกือบครึ่งแล้วอ่ะพอเดินไปไม่กี่ก้าวมันลูดเฮ้ยเรายังนึกใคร ใช้ล้อเล่นวนะ่ามองหันทั้งหลังไม่มีพอเดินไปตึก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 มันเฮ้ยมันต้องแกล้งแน่เลยนึกในใจต้องแกล้งเพราะมันหยุดอีกเราหยุดมันหยุดโอ้โห oh พอครั้งที่สามชักไม่แน่ใจแล้วไนงะพอครั้งที่สามมีปุ๊บไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องไม่ต้องตึกตึกตึกแล้ววิงว่งวิ่งแป๊บเดียวโโหถึงถึงบ้านเลยตอ, oh ตอนตอนนั้นนะ่ะพี่รู้สึก จนขั้นที่สามรือที่สี่เนี่ยพี่รู้สึกกลัวเลยเสียวเลยกลัเวเลยบอกอ๊ยมันที่กลัวนี่คือประมวลจากอะไรถึงทาให้พี่รู้สึกกลัวพี่คิดยังไงตรงน,นี้มันไม่ใช่คนแล้วมันไม่ใช่คนแกแล้วเพราะว่าคนแกลงเนี่ยเราถันนิฐานว่าหลังสังกสีเนี่ยมีต้นไทรมีพงหญ้าแล้วคนจะเข้าไปแกลงแกลงยังไงมันไม่กูงูเงี้ยเขี้ยวขอหรอใช่ไหม แล้วมีสังกสีกั้นมีต้นไทรมีต้นหญ้าลกอกลกอโลกอกบุงลางไปหมดเสี่ยงกับงูกัดมันต้องไม่กล้าใครเคาจะกล้าไม่มีทางเรายังนึกว่าเออเดินไปเดินมานี่มันเพราะอะไรมันมันถึงมีเสียงรูดนี่แปลกไหมล่ะยองหาจุดว่าใครจะแกล้งเราแกล้งเพราะอะไรอือก็เลยมาถามแม่อ๋อถึงได้รู้ว่าถามแมตรงนั้นตรงนั้นเป็นอะไรทำไมมันมันดุจังเลยเออเหมือนคนแกล้งนะ บอกแม่บอกว่านั่นแหละแขมันตายกันเยอะโดนระเบิดทิ้งลงมาเต็มเลยแล้วมันก็ฝังกันอยู่นั้นอ่ะเต็มไปหมดเลยโอ้โหไอเราก็ยังโอ้ดูที่กลัวนี่กลัวเพราะว่าเขารู้ใจพี่ป่ะโอ้เรา,เารู้ใจพี่หรือเปล่าว่าพอพี่คิดจะหยุดก็หยุดเออมันมันแปลกก็่ยังสงสัยอยู่นะพอเราหยุดมันหยุดทาาเ,เดินตกตก,ตก มันลูดเตะกตเตะะเตะพอหยุดมันหยุดพอเดินเตะเตะกตเตะแล้วมันรู้ด้วยนะว่าเราจะหยุดตอนไหนหอเออถ้าถ้าถ้าคนแกล้งก็ต้องเราเลยไปใช่ไหมหเราหยุดมันอาจจะลูดต่อ,อ,อมันไม่ใช่ออพอเราหยุดมันหยุดลูดเรแปลกไหมมีข้อสัยขาว่าทําไมมันถึงหยุดเนี่ยเชนนี้ยังไม่เคยได้ยินเหมือนกันเออเรายังเดาใจว่า ถ้าเป็นคนแก้งมันไม่รู้หรอกว่าเราจะเดินช่วงไหนใช่ไหม,มเพราะสังสีผูกบ้างเต็มมั่งมันไม่รู้หรอกว่าเราจะเดินต่อหรือจะลูดต่อใช่ไหมพอเราหยุดมันหยุดพอเราเดินเออเราลากยาวเด้แตแตกแตกแโอ้โหคราวนั้นและแต่พอตอนวิ่งนี้ไม่มีไม่มีเสียงลากตามมาได้ยินแล้ววิง่งไม่คิดชีวิตแล้วเพราะว่า โอ้โหสามครั้งมาแล้วนี่ถ้าคนรออีกไม่เอาแล้วกลัวแล้วเรายังเสียว,ว่าเออแต่ก็น่าจะมีส่วนนะทางทางนั้นมันดุทางต้นใสรอ่ะทางต้นใสรก็คนใช้ฐานว่าตายกันเยอะแล้วอาจจะแกล้งกันคือผีนะแต่เราก็ไม่เคยไม่เคยเห็นตัวตนมันได้แต่ว่าได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียงสังเยัยเคยเห็นแบบจะจะเป็นตัวไหมไม่เคยเลยไม่เคยได้แต่ว่าสัมผัสว่า เนี่ยอย่างที่เห็น,นมือป,ป,ป,ปออเป็นอย่างนี้เพราะอะไรว่าถ้าคนเห็นผีเนี่ยอจะอคิดว่าเป็นบุญหรือเป็นบาปเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะได้แต่สัมผัสได้แต่เสียงรูปรสกลิ่นเสียงเท่นั้นเองออกลิ่นได้คือมันอย่างนี้พี่ถ้าถ้าถามว่าเป็นบุญหรือเป็นบาปเนี่ย <c oughs> ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ใช่คือในความต้องเข้าใจก่อนว่า ในความรู้สึกของพี่ที่คิดว่าเป็นผีเนี่ยผีนี่พี่คิดว่าในความเข้าใจของพี่นะเอาของพี่อะพี่คิดว่าเป็นเป็นภูมิเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีคนเสียชีวิตตามความรู้สึกของพี่คน,คนตัวเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็คือคือต้องไปผุดไปเกิดใช่ไหมละ่ะ <L an> ไม่ใช่เวียนว่าตายเวียนกันอยู่อย่างนี้ก็คิดว่าไม่นา่ไนาไม่ดีคิดว่าไม่ดีไม่ดีเพราะว่าการตายอาจจะว่าตายแล้วต้องไปเกิดใช่ไหม แต่ตายแล้วยังไม่เกิดตายแล้วยังมีการบุญเวียนก็ก็ในความคิดพี่คิดว่าไม่ดีน,<า>น<ช>ั่แน,นแหละสมมุติว่ามันตรงกันข้ามกับที่พี่คิดล่ะสมมติว่าคนที่ตายไปเนี่ยเขาไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นวิญญาณชั้นต่ําเป็นผีเล่ลอดเงี้ยแต่เป็นเทวดาสมมติสมมตินะเป็นเทวดาเป็นสิ่งที่ดีเป็นจิตวิญญาณที่ดีแต่พี่คิดว่าไม่ดีสรุปว่าดีหรือไม่ดีถ้าพี่ต้องเจอสมมติว่าไอ้เสียงที่รูดเนี่ย มันเกิดจากเกิดจากเป็นวิญญาณชั้นสูงแต่แค่มาล้อเล่นพี่เฉยๆอย่างเงี้ยแต่พี่กลัวไปแล้วว่าไม่ดีสรุปว่าดีเลยไม่ดีในความเข้าใจพี่<ใ>อะความเข้าใจพี่เลยใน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 เข้าใจก็ยังคิดว่าไม่ดีอยู่อะไม่ดีอยู่เพราะว่าเราทําให้เราเสียฝันอ๋ออันนี้คือเป็นเรื่องของการปรุงแต่งตามหลักตามหลักฐานทางตำราก็ถือว่าเป็นเรื่อง,องการปรุงแต่งคิดไปเองคิดในทางอ่า ทำให้เกิดความไม่สบายใจใช่ซึ่งความเป็นจริงแล้วอาจจะตรงข้ามก็ได้อ,อาจจะเป็นวิญญาณที่ดีก็ได้มาล้อเล่นกับเราหรือ,อยังไงใช่ก็มันมีม,มันมีเรื่องมันมีเรื่องแม้กระทั่งในเรื่องของในพระไตรปิฎกก็มีมคือพระเนี่ยท่านเดินทุต o งไปก็คือจะไป็นบำเพ็ญความบำเพ็ญเพียรในในใน,ในป่าคือต้องต้องเป็นป่าตรงนี้เท่านั้นนะถึงจะบรรลุไม่ใ้าไม่ใช,ถใช่ถ้าไม่ใช่เขตบริเวณนี้ไม่บรรลุ แต่ว่าจังหวะไปอยู่เนี่ยคือมีเทวดา<ม>อารักษารักษาอยู่เทวดานะไม่ใช่ผีนะ<ม>เป็นเทวดาเป็นวิญญาณชั้นสูงรักษาแต่เห็นด้วยความที่เห็นพระมาทําความเพียรนน<ม>ก,ก,ก็รู้สึกรู้สึกคือเขาเนี่ยเขามีความาลพ<ม>เขาอยู่บนต้นไม้เขาอาจมีวิมานบนต้นไม้พอมีพระมารักษาบําเพ็ญกรรมาฐานอะไรเงี้ยก็เกิดความเกรงกลัวต่อบาป<ม>ก็ไม่ได้อ่าไม่ได้ขึ้นไปอยู่ข้างบน ก็คันนี้เหมือนพี่อะต้องลงมาจากบ้านแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นบ้านวันไหนอย่างเงี้ยพี่ก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดไงไม่รู้ไอ้ภาพพวกนี้จะมาอยู่ยึดพื้นที่เราหรือเปล่าเงี้ยก็เกิดความกังวลกลัวขึ้นมาเอาผีก็มีลบโลกรกหลงถูกไหมเทวดาตรงมีแล้วเหมือนมนุษย์อ่ะก็ทําสิ่งที่น่ากลัวให้ให้พระกลุ่มนี้เห็นด้วยการที่ทําปรากฏร่างให้เป็นหัวขาดไม่มีหัวมั่งทาสิ่งที่น่ากลัวกลิ่นเหม็นรบกวนมั่งก็เข้าใจว่าเป็นผีแต่จริงๆแล้วเป็นเทวดา เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคือแล้วพระกลุ่มนี้ก็เลยไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าให้สวดบทหนึ่งที่ชื่อที่แปลออกมาแล้วก็คือให้แผ่เมตาตาก็พอหลังจากที่พาวนี้มาถึงลาวป่าก่อนที่จะเข้าไปถึงจุดที่ที่ตัวเองได้เคยปฏิบัติธรรมก็แผ่เมตตาก็ปรากฏเรื่องราวก็สงบคือไม่มีเหตุอันนี้เพราะว่าได้บอกกล่าวให้พูดแบบทัชชบานก็คือเจ้าที่ศาสนาอะไอ่า ให้เขารู้ว่าเ,าเนี่ยมาเนี่ยไม่ได้มายึดพื้นที่ม,มาแค่มาชั่วคราวในภาษาจะมาทําความเพียรเดี๋ยวเสร็จธุระแล้วก็จะกลับกันเ,น<ม>เขาก็ไม่ว่าอะไรเนี่ยแหละก็อาจจะเป็นเรื่องนี้เป็นที่เล่าขานแล้วก็เลยกลายมาเป็นเรื่องที่ว่าใครไปไหนไปนอนที่แปลกที่แปลกทางอะไรก็มีการยกมือไหว้กราบขอเข,ข้ามาลาโทษอะไรไปเ<ม>นี่ยแหละครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นเทวดาอา่า เทวดานี่ก็คือเป็นวิญญาณชั้นสูง<อ>แต่เราปรุงแต่งไปแล้วเรากลัวอเรากลัวเหมือนเราเห็นคนคิดว่าคนนี้คิดร้ายกับเรา<ม>แต่จริงเขาเปล่าเขาเจตนาดีแต่เพียงแต่ว่าพฤติกรรมของเขามันดูเหมือนทําร้ายเราอแต่จริงแล้วเขามีเจตนาดีแต่เราคิดไปแล้วเป็นทุกข์ใจไปแล้วอย่างเงี้ยก็เราก็เลยถึยงแบบมันเสียวนะเราข้ามคืนสามสี่ทุ่มเงี้ยเดิน คนเดียวเนี่ยปะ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 แล้วมันก็คือน่ากลัวแล้วก็จะปุงแต่งโอ้โหสีแต่ถ้าถ้าในมุมผมที่ผมฟังจากเรื่องเล่าของพี่เนี่ยอ,อันนี้เชื่อว่านะเชื่อว่าว่าสีที่พี่เจอเนี่ต้องไม่ใช่วิญญาณชั้นสูงอ,ะอ่ะต้องอาจจะเป็นพวกที่เขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนก็อาจจะไปถึงว่าไปเกิดแล้วแต่ว่าวิญญาณเขาก็ตายนะตรงนั้นอ,อาจจะไม่รู้สึกตัว เหมือนกับเรื่องที่พี่เล่าตอนแรกที่พี่ตกลงไปในน้ำที่ไม่รู้ว่าพี่ตกลงไปด้วยซ้ำอย่างเงี okay. นะ้ยงั้ะประมาณนั้นก็เลยวนเวียนอยู่ด้วยความผูกพันอ,อยู่กับที่ตรงนั้นเป็นจิตสุดท้ายที่ที่ได้พบเห็นหรือว่าผูกพันกับสถานที่ได้เห็นกับสถานที่นั้นเพราะมันแค่ขนาดจิตเดียวอะไปเกิดแล้วก็อาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้อย่างเงี้ยเรื่องอย่างหนึ่งเขาอาจจะไม่แน่อาจจะมาขอส่วนบุญจากพี่ก็ได้เพราะเท่าที่ผมดูลักษณะของพี่ที่พี่เป็นคนมีบุญน,นะ,ะคือสัดส่วนหน้าตาพี่อะ มันมันมันได้สมดุลหน้าผากจมูกคางอะไรต่างๆเนีดูพี่เป็นคนมีบุญก็เวลาไปเจอเรื่องปแปลกๆยังไงไงก็งงงงงงงทําบุญแผ่เมตตาไปทำสังฆทา,านแผ่อุทิศไปเผื่อเขาเขา,เขาอาจจะมาขอบุญจากพี่ก็ได้นะเป็นไปได้นะครับเอาละครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าอีกหนึ่งเรื่องจากประสบการณ์ตรงถามจริงๆเ่ะสุดท้ายเลยมีสัก จุดในหัวใจมั้ยที่คิดว่าไม่มีผีอยู่จริงๆเป็นเรื่องที่เราเพราะมันเจอแค่เสียงอ่ะมันน่าจะก็ไม่เคยเจอนะได้แต่สัมผัสสัมผัสเสียงก็เคยเจอเอย่างเงี้ยที่พี่เล่าเนี่ยเนี่ยสัมผัสเนี่ยล้วคิดว่าผีมีจริงไหมน่าจะมีน่าจะนะเหรอยังหน้าจะาอยู่แล้ขนาดเจออย่างนี้นะเพราะมันเจอแค่เสียงใช่เราเราไม่เคยเจอตัวเป็นตัวตนได้แต่สัมผัส ทางทางเสียงอทางกลิ่นเออเสียงกับกลิ่นนี้ยังไม่พออีกเหรอแต่ต้องเห็นด้วยเหรอต้องเห็นต้องเห็นจัดจ่ะมาถึงจะโอ้ต้องโอ้แน่นอนผมเคยเชิญคนที่มาเล่าเนี่ยเขาเห็นจัดจ่ะเลยเดยเขายังไม่เชื่อเลยว่าเป็นผีเพราะเราเพราะเราไม่เคยเห็นไงเราไม่เคยเห็นเราคิดว่าเราเป็นเป็นบุญหรือเป็นบาปที่เราเห็นแต่ได้ยินแต่เสียงเห็นแต่กลิ่นได้เห็นแต่กลิ่นนะแต่รูป รูปเรายังไม่เคยเห็นรูปร่างทช่พันก็ยังไม่เคยกินนี่เคยเห็นเลยกับแม่ตัวเองในกลิ่นรู้เลยอ๋ออ๋อนี่เรื่องมีมีเรื่องแม่ด้วยมีเรื่องแม่อีกเรื่องอะไรอีกกินกันเดี๋ยวโอกาสหน้าคราวหน้าเดียนเชิญมามาเล่าประสบการณ์ได้ครนบผมาด้ครับครับสำหรับครั้งนี้ต้องขอขอบคุณพี่ชัยพรับเจริญมงเจริญวัฒนมงคลนะครับสำหรับครั้งนี้ครับและผม แมนทวัชชัยธีรบัญจาสกุลก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ได้ในค่ำคืนเที่ยงคืนจันทร์้ไม่ใช่สุกเสาร์อาทิตย์นะครับในเวลาเดียวกันนี้สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นสวัสดีครับถ้าวันนี้เสียงในใจของเรายังคงอบอุ่นด้วยความตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำแต่สิ่งดีงาม เราก็ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวอะไรอีกแม้ในบางครั้งการโดนผีหลอกอาจไม่ใช่เพียงเรื่องน่ากลัวเท่านั้นแต่มันอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าถึงเวลาแล้วที่เราควรเริ่มเปลี่ยนแปลงบางสิ่งในชีวิตไม่ใช่เพียงแค่เอาตัวรอดจากสิ่งลึกลับที่เรามองไม่เห็นแต่เพื่อให้ชีวิตนี้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าได้ก้าวไปบนเส้นทางที่สว่างสวยและพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง เพราะบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีอยู่เพียงเท่าที่คุณเห็นสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น